ปัญหาริ้วรอยแก้ได้ง่ายๆใช้เวลาเพียง 5 นาที เนื่องจากว่าปัญหาริ้วรอยนะคะก็เป็นปัญหาโลกแตกมากสำหรับทุกคนนะคะพอมีริ้วรอยปุ๊บก็จะมีความไม่มั่นใจในตัวเองนะคะริ้วรอยที่เจอก็บริเวณหางตาค่ะอย่างเงี้ยค่ะเหมือนของหมอค่ะนี่หางตานะคะรอยตีนกานะคะริ้วรอยบริเวณระหว่างคิ้วนะคะเห็นไหมคะของหมอรอยขมวดคิ้วนะคะรอยย่นที่บริเวณหน้าผากนะคะดูเลิกคิ้วนะคะเห็นไหมคะเลิกคิ้วก็จะมีรอยเนี่ยวันนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าริ้วรอยแบบนี้รักษายังไงแก้ยังไงนะคะสาเหตุของริ้วรอยรอบดวงตาโดยเฉพาะรอยตีนกานะคะเกิดจากกล้ามเนื้อเกร็งนะกล้ามเนื้อเกร็งอันที่2ก็คือเกิดจากผิวขาดน้ำนะคะเพราะฉะนั้นแล้วแต่ละคนก็จะแก้ปัญหาด้วยตัวเองโดยการไปทาครีมซึ่งเวลาการทาครีมบำรุงบริเวณรอบดวงตารอยตีนกานะไปดูแลความชุ่มชื้นก่อนทาครีมอาจจะเยอะหน่อยโดยเฉพาะตอนกลางคืนดื่มน้ำเยอะๆบำรุงนะคะเวลาที่เราทาครีมรอบดวงตาค่ะนะคะความชุ่มชื้นมาริ้วรอยก็ลดลงแต่สาเหตุที่2ที่เกิดจากกล้ามเนื้อตัวนี้ครีมช่วยไม่ได้นะคะแต่วิธีการที่จะช่วยนั่นก็คือมีอยู่วิธีเดียวค่ะหลายคนอาจจะรู้จักแล้วนั่นก็คือการฉีดสารโบทูลินุมท็อกซินนะคะมีของอเมริกามีของเกาหลีมีของเยอรมันมีของอังกฤษนะคะแล้วก็ตัวอเมริกาก็จะมีความโดดเด่นตรงที่ว่าอยู่ค่อนข้างนานนะคะอยู่ค่อนข้างนานนะคะแล้วก็มีโอกาสดื้อยาน้อยนะซึ่งปัจจุบันนี้หมอก็เจอเคสดื้อยานะคะจากที่ไปฉีดที่อื่นมาแล้วเกิดการดื้อยาพอเกิดการดื้อ BOTOX ริ้วรอยรอยตีนกาหลังจากฉีดไปแล้วก็จะไม่เห็นผลเลยนะคะ ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเลยทุกคนก็มาถึงนะคะก็สามารถฉีดได้เลยตากแดดมาก่อนไปทะเลมาก่อนเวลาฉีดก็ให้ทายาชาก่อนนะคะทายาชาก่อนสำหรับบางคนที่กลัวเข็มนะคะแล้วก็ สำหรับบางคนที่ไม่กลัวเข็มส่วนใหญ่คนไข้ก็จะประคบน้ำแข็งประคบน้ำแข็งเสร็จปุ๊บก็ฉีดเข้าไป3จุด3จุดใช้เวลาประมาณ1นาที อีกประมาณ3วันรอยตีนกาลดลงอย่างชัดเจนเกิน 50% แน่นอน เจ็บไหมเหมือนมดกัดละกันก็ถ้าใครสนใจที่จะฉีด BOTOX นะคะที่นี่เรามีให้บริการนะคะสามารถพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์นี้นะคะหรือว่า inbox นะคะแจ้งได้เลยว่าสนใจที่จะฉีด BOTOX ของอเมริกานะซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่อยู่นานที่สุดนะคะโอเคถ้างั้นวันนี้หมอไลฟ์สั้นๆเพียงเท่านี้นะคะเจอกันไลฟ์หน้านะคะบ๊ายบาย